มาเริ่มกันเลยในวันที่แห้งๆหนักสิเมื่อคืนเอามา ราดหน้า หั่นหมูเสร็จแล้ว เอานี่ไข่ มันทำให้หมูนุ่ม ว้าย หกหกเอาเส้นเส้นมา มากระเทียมมา กระเทียมมาเอาลุยกันเลย มายาวๆดูเอาเลยก็แล้วกัน ขั้นตอนทำน้ำ ชิมหน่อย ตักใส่จานกันเลย ดูหน้าตากันก่อนว่าหน้าตาเป็นไง ปรุงสักนิดนึงพริก แจ๋ว ไปพร้อมลุย ไปกินกันเลยรออะไรอยู่ล่ะ มาโอ้โหให้วันแห้งๆกับราดหน้าร้อนๆพริกหน่อยโอ้รสชาติเป็นไง เรียบร้อย ความแห้งหายไป ความแห้งจงหายไป อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยฝีมือเรา อืมแจ๋ว บายกินก่อนไปละ